น้ำขยับแขนให้หน่อยได้ไหม
ขยับแขน
อ่านั่นแหละแค่นั้นเลยโอเคโอเคงั้นเขียว
เอาเลย
ยางเขียวยังไม่ได้
โอ้ย
รอแป๊บนึงโอเคเขียวได้ละน้องน้ำไปแล้วนะ
โอเค บ๊ายบาย
โอเคเอาอะไรคะเอา background อันแรกก่อนค่ะ
อืม
น้ำพร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักของน้ำเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำกันเลยในรายการ Coming Soon ค่ะ พร้อมกับโปรแกรมหนังอัปเดตฉ่ำๆให้คุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะคะ หนังแต่ละช่วงของเรานั้นมีแต่ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตกันทั้งนั้น น่าดูน่าติดตามมากๆเลยด้วย ห้ามพลาดกันสักเรื่องเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยนะคะกับช่วง Next Chain ยังเหรอ แล้วหนูพูดว่าอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ได้เหรอ เติมไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เติมไม่ได้แล้วเหรอ ห้ามพลาดกันสักเรื่องเลยนะคะ แปลกเหรอ ก็เมื่อกี้พูดว่ากันนะ ห้ามพลาดกันสักเรื่องเลยนะคะ ไม่เอาอีก อืม
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักของน้ำนะคะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วเป็นประจำในรายการ Coming Soon นั่นเองค่ะ พร้อมกับโปรแกรมหนังอัปเดตฉ่ำๆให้คุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะคะ หนังแต่ละช่วงนั้นมีแต่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ฟอร์มโตกันทั้งนั้น น่าดูน่าติดตามกันมากๆด้วย ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราไปลุยกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่ากับช่วงนี้ Next Change ค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ โปรแกรมหนังสัปดาห์นี้แต่ละช่วงนี้ฟอร์มใหญ่อย่างที่น้ำบอกเอาไว้จริงๆใช่ไหมล่ะคะ ชอบเรื่องไหนก็อย่าลืมปักหมุดวันรอกันได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีอัปเดตเปลี่ยนแปลงแล้วก็คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวพลาดกันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำจะออกมาแจ้งคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนในรายการ Coming Soon ของเรานั่นเอง ที่นี่เวลาเดิมทุกๆช่องทางกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Film หนึ่ง True Film สอง แล้วก็ True Movie Hits นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วละค่ะ ไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Despicable Me four กรู กรู
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
มาเริ่มช่วงแรกนี้ด้วยการกลับมาอีกครั้งของกรูและลูซี่ค่ะ รวมไปถึงลูกสาวพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาโก้ อีดิท และก็แอกเนส และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเหล่าลูกสมุนมินเนี่ยนตัวเหลืองตัวจี๊ดนั่นเองค่ะ และในภาคนี้นะคะจะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มกันด้วยนะคะ นั่นก็คือกรูจูเนียร์ลูกชายคนเล็กของบ้าน ในขณะที่พวกเขานั้นกำลังมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าจะป่วนนิดหน่อยจากสมาชิกใหม่ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะ พวกเขาก็กำลังหนีจากการคุกคามจากแม็กซิมเลอมาลและวาเลนติน่าแฟนสาว กรูต้องรับมือทั้งสองฝั่งกันเลยค่ะทีนี้ ทั้งทางครอบครัว และก็วายร้ายใหม่นอกบ้านด้วย จะแสบจี๊ดขนาดไหนไปดูกันนะคะใน Despicable Me โฟร์ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ ค่ะ กรู
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
ต่อกันด้วยหนังแนวไซไฟอวกาศโรแมนติกฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของไทยนะคะ กับการทุ่มทุนสร้างที่สุดแห่งปี ทั้งซีนบนยานอวกาศ และสถานีอวกาศแบบสมจริง แล้วก็ยังได้ดูคู่จิ้นสุดปังเจ้าของ แฮชแท็ก ฟรีนเบกกี้ มาร่วมแสดงนำ กับเรื่องราวของโลกคู่ขนาน และบทพิสูจน์ของความรักของลินรดา นักบินอวกาศ และแคทนักดำน้ำที่สื่อถึงกันได้ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันหลายพันล้านกิโลเมตร จากใต้มหาสมุทรสู่ดาวยูเรนัสนั่นเองนะคะ รอติดตามกันได้ค่ะในยูเรนัส สองสามสองสี่ ค่ะ เขาไม่มีเพื่อนไปเล่นดำน้ำด้วยกันเหรอ ว่างนะ ดำเก่งด้วย
พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
มากันที่ตัวอย่างหนังใหม่กันสักหน่อยนะคะกับ Action Comedy เรื่องนี้แล้วก็การกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของสองขาใหญ่แห่งฮอลลีวูดอย่างจอร์จ คลูนีย์และก็แบรด พีตนั่นเองค่ะ เรื่องราวของแจ็คกับนิกนะคะพวกเขาเนี่ยมีอาชีพสีเทาๆค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเป็นนักแก้ปัญหาค่ะ และทั้งคู่เนี่ยก็ถูกจ้างให้มาเก็บกวาดคดีอาชญากรรมใหญ่คดีหนึ่งแต่พวกเขานั้นไม่รู้มาก่อนค่ะว่าจะต้องมาเจอกันกับงานนี้ แล้วก็เลยร่วมมือกันอย่างไม่เต็มใจนั่นเองค่ะเราไม่ต้องมาเจอกันงานนี้ใช่ปะคือสองคนไม่ถูกกัน โอเค มาที่ช่วงตัวอย่างหนังใหม่กันสักหน่อยนะคะกับ Action Comedy เรื่องนี้กับการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของสองขาใหญ่แห่งฮอลลีวูดอย่างจอร์จ คลูนีย์และก็แบรด พีตนั่นเองค่ะ เรื่องราวของแจ็คกับนิกนะคะเขาเนี่ยมีอาชีพสีเทาๆ ซึ่งนั่นก็คือการเป็นนักแก้ปัญหาค่ะ และทั้งคู่นะคะถูกจ้างให้มาเก็บกวาดคดีอาชญากรรมใหญ่คดีหนึ่ง แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้มาก่อนนะคะว่าจะต้องมาเจอกันงานนี้ ก็เลยต้องร่วมมือกันอย่างไม่เต็มใจค่ะ และในระหว่างนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์บานปลายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างไปดูจากตัวอย่างกันได้เลยนะคะใน Whoops สองคมคู่แสบมหากาฬค่ะ อ่านยากเหมือนกันนะ สองคมคู่แสบ สองคมคู่แสบ
พร้อมนะครับ
ครับผม
ห้า สี่ สาม สอง
ส่วนเรื่องนี้นะคะ ปลายปีเจอกันแน่นอนกับทอม ฮาร์ดี้แฟนน้ำเองนะคะ ในแฟรนไชส์ภาคที่ สาม กับ Venom The Last Dance นั่นเอง ซึ่งในภาคนี้นะคะจะเป็นเหตุการณ์ต่อจากฉากพิเศษท้ายเรื่อง Spider-Man No Way Home ซึ่ง โทษที หายใจไม่ถึง ส่วนเรื่องนี้นะคะ ปลายปีเจอกันแน่นอนกับทอม ฮาร์ดี้นะคะ ซึ่งเป็นแฟนของน้ำเอง <laughs> ในแฟรนไชส์ภาคที่ สาม กับ Venom The Last Dance นั่นเองค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคพิเศษท้ายเรื่อง Spider-Man No Way Home นั่นเอง ที่เอ็ดดี้กับ Venom นะคะ ถูกดูดไปไปมาๆระหว่างโลกมนุษย์และก็บ้านเกิด Venom ในขณะเดียวกันนะคะ ในโลกมนุษย์พวกเขาก็ถูกตำรวจตามไล่ล่าอยู่ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีพรรคพวกจากบ้านเกิด Venom ตามมาไล่ล่าพวกเขาอีก งานนี้เนี่ยรับศึกหนักกันแบบคูณสองไปเลยนะคะ จะเป็นยังไงรอติดตามกันได้ใน Venom The Last Dance Venom มหาศึกอสูรอหังการค่ะ แต่ว่าทอมฮาร์ดี้ภาคสองคือไม่หล่อเลยโทรมมากแบบแย่มากเหมือนหัวจะโล้นฟันก็หล่อ ต้องดูว่าภาคนี้นางจะกลับมาหล่อไหม This Mean War อะหล่อมากหล่อแบบ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
มาถึงช่วงนี้นะคะ ไปดูหนังเข้าฉายประจำสัปดาห์กันสักหน่อยดีกว่า เริ่มต้นกันที่ Day One ของโลกที่ถูกอสุรกายนอกโลกบุกรุกราน ใครผิดโดนหักตังค์ดีกว่า สาเล่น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 แล้วหนูโดนอยู่คนเดียว one two มาถึงช่วงนี้นะคะ ไปดูกันที่หนังเข้าฉายประจำสัปดาห์กันสักหน่อยค่ะ เริ่มต้นกันที่ Day One ของโลกที่ถูกอสุรกายนอกโลกบุกรุกรานทำให้ทั้งโลกนั้นต้องอยู่อย่างเงียบๆแต่ไม่สงบค่ะ ไปย้อนดูเหตุการณ์กันสักหน่อยนะคะว่าวันแรกนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างที่มหานครนิวยอร์กเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงและผู้คนพลุกพล่าน แต่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทุกคนนั้นต่างต้องหนีเอาตัวรอดพร้อมกับเปิดโหมดมิวตลอดเวลาค่ะ เพราะว่ามีเสียงเท่ากับตายนั่นเอง ใครที่เคยสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ภาคนี้เราได้รู้กันแน่นอนใน A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่หนึ่งค่ะ ทำท่านี้เหมือน Miss Grand ปะ ทำเหมือนตอน ทู ด้วย ทู ทู ที่หนึ่งเน็ตบ้าน
พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นหนังแนว Real Footage ค่ะ กับการเล่าเรื่องราวทั้งในและก็นอกสังเวียนของนักมวย สี่ รุ่นที่ชีวิตนั้นเลือกอะไรไม่ได้ นอกจากเลือกที่จะสู้ ผ่านเรื่องราวของสมเหมาเพชรประกายจันทร์นักมวยรุ่นเด็ก พลายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนักมวยวัยรุ่น เพชรดำเพชรยินดีกับช่อฟ้าพอแสงเทียนน้อยนักมวยวัยฉกรรจ์และวันฉลองพีเคแสนรุ่นใหญ่นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันได้นะคะในสังเวียนมวยรอง Fifth Round ค่ะ ไม่ได้หรอ Round มันจะ run ได้ยังไง Round and round and round
พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากโฟโต้บุ๊กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ของตากล้องชื่อดัง แดนนี่ ไลออนนั่นเองค่ะ โดยโครงเรื่องนะคะจะเกิดขึ้นในยุค หกสิบ ค่ะ ช่วงเวลาแห่งความขบฏในอเมริกา เรื่องราวของเบนนี่ที่เข้ามาร่วมในแก๊งมอเตอร์ไซค์แห่งมิดเวสต์ที่มีชื่อว่า Vandals โดยมีจอห์นนี่ค่ะเป็นผู้นำกลุ่มที่น่าเกรงขามนั่นเอง การเดินทางไปทั่วประเทศทำให้มีคนนอกท้องถิ่นเนี่ยมาเข้ากลุ่มมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ภาพของแก๊งนี้นะคะกลายดูเป็นแก๊งอันธพาลจนเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มดั้งเดิมนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ได้ออสตินบัตเลอร์มารับบทเป็นเบนนี่ด้วย ไปดูกันได้นะคะใน The Biker Riders ค่ะ โอ้ยอะ บอสอะ ก็มาดิครับ Fly me to the moon Steve Carell Kristen Wiig Miranda Cosgrove Steve Coogan Chris Re เรเรโนเหรอ หรือว่าเรโน เรโนเหรอ Patrick Delic
คนไหนนะ
Despicable Me กำกับ Chris Reno เรโน
เรโนเรโนคริสเรโน
เร เอาเรเนาะสโรชาจันกิมฮะ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง ธนดลนวลนวลสุด จอช คลูนี เอมี่ไรอัน ออสติน ออบรัมส์ อับรัมส์ ออบ อับรัมส์ หรือว่าอับราม ก็ได้หมด
อับราม
อับรามส์ จอห์นวัตส์ ทอมฮาร์ดี จูโน่ เทเบิล ชิวิเทล เอจิโอโฟ ยากว่ะ คลาร์ก แบโก เคลลี่ มาเซล ลูปิต้า ยองโก โจเซฟ ควิน อเล็กซ์ วูฟ ระวี พิริยพงศักดิ์ เพชรดำ เพชรยินดี อะคาเดมี่ โจดี้ คอลเมอร์ ออสติน บัตเลอร์ ทอม ฮาร์ดี ไมเคิล แชนนอน ว้าย มีแต่คนหล่อเล่น ทอม ฮาร์ดีก็เล่น มาดิ อะไรไหมฮะ
ไปเลยจ้า
Despicable Me โฟร์ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ พากย์เสียงโดย Steve Carell Kristen Wiig Miranda Cosgrove Miranda Cosgrove และ Steve Coogan กำกับโดย Chris Renaud และ Patrick Delage เริ่มฉาย สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ <coughs> ยูเรนัส สองสามสองสี่ นำแสดงโดยสโรชาจันกิมฮะ และรีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง กำกับการแสดงโดยธนดลนวลสุด เริ่มฉาย สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ขอแพทริเซียเมื่อกี้ใหม่
นำแสดงโดยสโรชาจันกิมฮะ และรีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง กำกับการแสดงโดยธนดลนวลสุด เริ่มฉาย สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ Whoops สองคมเว้ย Whoops สองคมคู่แสบมหากาฬนำแสดงโดยจอช คลูนีย์ แบรด พีต เอมี่ ไรอัน และออสติน อบราม กำกับใหม่ และออสติน อบรามส์ กำกับการแสดงโดยจอห์น วัตส์ เริ่มฉาย สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ ปิดอันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ เสียงมัน นี่ค่ะ Venom The Last Dance Venom มหาศึกอสูรอหังการ นำแสดงโดย ทอม ฮาร์ดี จูโน่ เทมเพิล ชิวิเทล เอ จี โอ โฟร์ และคลาร์ก แบโกกำกับการแสดงโดย เคลลี่ มาเชล เริ่มฉาย ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่หนึ่ง นำแสดงโดยลูปิต้า เอ็นยองโก โจเซฟ ควิน อเล็กซ์ วูฟ และไจมอน และไจมอน ฮอนซู กำกับการแสดงโดยไมเคิล ซาโนสกี้ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ สังเวียนมวยรอง Fifth Round นำแสดงโดยซัมเหมาเพชรประกายจันทร์ พลาย
นำโดย
โอ้โทษทีค่ะ สังเวียนมวยรอง Fifth Round นำโดยซัมเหมาเพชรประกายจันทร์ พลายเงินสิทธิ์สอนพิชัย และเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ กำกับโดยระวีพิริยพงศักดิ์ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ The Biker Riders นำแสดงโดยโจดี้คอร์เมอร์ ออสติน บัตเลอร์ ทอม ฮาร์ดี และไมเคิล แชนนอน กำกับการแสดงโดยเจฟ นิโคลส์ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ
โอเค
ไปแล้วเต็งเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน อุ๊ย ให้ดูอันเดียวพอเดี๋ยวแบตหมด เจอกันเต็ง ปุ๊งปิ๊งปุ๊งปิ๊งปุ๊งปิ๊งปุ๊ง